นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เรือดับอยู่กลางน้ำในวันนั้นครับ นั่นก็คือปลั๊กที่ต่อไฟเข้าแผงวงจรนะครับ มันไม่ได้มาตรฐาน มันไหม้หมดเลยเนี่ยดำปีเลย เดี๋ยวก็คงจะต้องถอดเปลี่ยนออกทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนปลั๊กใหม่ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเริ่มสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ ที่เรือมันวิ่งไม่เร็วเนี่ยมันหนักแบตเตอรี่หรือเปล่า และนี่ก็คือแบตก้อนใหม่ของผมนะครับ เล็กกว่าก้อนเดิมนี่เยอะเลย แล้วก็เบากว่ามากเลยนะครับ แต่จำนวนมิลลิแอมนี่น้อยกว่าแทบจะครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียว และงานนี้นะครับผม save ด้วยการบัดกรีทุกเส้นทุกสายทุกต่อเลยนะครับ ไม่เอาแบบว่าพันสายแบบครั้งที่แล้วแล้วเข็ดแล้วครับ ครั้งที่แล้วนี่ประมาทเกินไป อ่ะ เชื่อมต่อทุกอย่างเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันว่ามันใช้ได้หรือเปล่า นี่ครับ มีปัญหาที่ขั้วแบตจริงๆด้วยนะ และปัญหาครั้งที่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรือมันไม่สามารถวิ่งตรงๆได้นะครับ ผมก็เลยจะลองติดหางเสือเล่นๆดู โดยการใช้เหล็กรูนะครับ ดัดเป็นขาขึ้นรูปนะฮะ นี่ก็คือเหล็กอเนกประสงค์ นักประดิษฐ์เนี่ยจะรู้จักไอ้เจ้าเหล็กรูนี่เป็นอย่างดีกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนไอ้ตัวใบหางเสือเนี่ยไม่รู้จะใช้อะไรครับ ก็เลยหาวัสดุที่พอจะหาได้นะครับ เลยไปถอดจากกลอนประตูบ้านมาเนี่ย คือมันดีมากนะครับ แล้วมันก็เบามากด้วย เดี๋ยวขอไปทุบให้มันแบนๆก่อนนะ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นอันว่าใช้ได้นะแบบเนี้ยนี่ครับหางเสือพอเสร็จแล้วมันหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะต้องเจาะรูแล้วก็ยึดน็อตลงไปนะครับ แค่นี้ก็แน่นหนามากแล้วครับ เป็นอันว่าใช้ได้ นี่ลักษณะมันจะอยู่แบบนี้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะ ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยผมน่าจะต้องทำอะไรให้มันยึดติดอยู่กับเรือสักหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าไม่งั้นแล้วก็คอนแคนกระดุกกระดิกแน่นอนวางแผนด้วยการใช้เหล็กรูที่เหลือเนี่ยนะครับมาวางเป็นฐานของแบตเตอรี่
ผมเลย
เพราะว่าท้องเรือเนี่ยมันโค้งนะครับ ก็เลยต้องหาอะไรที่มันเป็นตรงๆเนี่ยมาวางให้ตูดแบตเนี่ยมันสามารถขนานกับพื้นแล้วก็ไม่โยกเยกไปไหนนะครับ และที่สำคัญท้องเรือเนี่ยจะไปเจาะไปอะไรไม่ได้นะครับ เดี๋ยวน้ำรั่วนะ ก็เลยต้องใช้กาวซิลิโคนเนี่ยครับมายึดเอา จากนั้นก็เอาสายยางยืดเนี่ยนะครับมาร้อยรูแล้วก็มัดกับฐานมอเตอร์ไว้นะฮะ เพื่อเป็นสายรัดแบตเตอรี่นั่นเอง เพียงเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูกันว่าลงสนามจริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกัน และแล้วก็มาถึงวันที่ทุกคนรอคอยครับ วันนี้เป็นวันที่ผมจะลองเอาเรือมาเล่นสักทีนึง โอ้โห สองอาทิตย์แล้วไม่ได้มานะ ในใจก็แอบตื่นเต้นอยู่นะครับว่า เอ๊ะ มันจะวิ่งเป็นยังไงนะ พอติดหางเสือเข้าไปแล้วเนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เล่นได้ไม่เยอะนะ เพราะว่าที่ร้านเนี่ยมีแขกมาค่อนข้างที่จะพอสมควรเลย พอลงไปแล้วเนี่ยผมก็ต้องขอตั้งลำก่อนนะครับ ขอจัดทรงให้มันดีก่อนนะ พอตั้งลำได้ที่แล้วก็ไปเลยครับ นี่สุดยอดมากครับ ถือว่าวันนี้ top form มากนะฮะ มันวิ่งได้ดีมากครับ ตรงมาก แล้วก็วิ่งเร็วกว่าเดิมเยอะเลยครับ แต่เสียดายครับว่าวันนี้แขกที่ร้านเนี่ยค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยเกรงว่าเสียงน่าจะไปดังรบกวนเขา ก็เลยต้องขอเล่นเท่านี้ครับ และนี่ก็คือน้องโชคกับน้องฟุกนะครับ เจ้าถิ่นที่น่ารักของเรานี่เองครับ ที่ออกมาเฝ้าดูแล้วก็ต้อนรับเราอย่างเป็นกันเองฮะ และส่วนในเรื่องของระบบไฟวันนี้ครับ ถือว่า perfect ทุกอย่างฮะ ไม่มีความร้อนเกิดขึ้นเลย แล้วก็สายก็ไม่ไหม้ด้วยนะครับ จัดว่าแจ่มครับ รอบนี้ถือว่าดีมากๆ เอาไว้โอกาสหน้าบรรยากาศที่ร้านโปร่งๆ ผมจะเล่นให้มากกว่านี้นะครับ